ไปคุ้งกลับมาแล้วครับในครัวบ้านสวนทวี Channel วันนี้เนี่ยผมจะมาทำเมนูที่จะเป็นได้ทั้งของกินเล่นนะครับหรือว่าจะเป็นกับแกล้มก็ได้ ซึ่งต้องบอกเลยว่าแซ่บมากๆ ถูกปากคนไทยอย่างเราๆแน่นอน นั่นก็คือเมนูกุ้งแช่น้ำปลานะครับแต่ก่อนที่จะไปดูวิธีการทำนะครับรบกวนเพื่อนๆนะครับช่วยกดติดตามทั้งทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้เพื่อนๆในทุกวันพุธศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์นะครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยคอมเมนต์บอกกันด้านล่างนะครับว่าคลิปหน้าอยากผมทำเมนูอะไรหรือว่าอยากผมบอกทริคในการเข้าครัวเลยนะครับหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกัน ไปดูกันเลย เริ่มจากเราจะมาทำกุ้งก่อนนะครับ สำหรับ กุ้งแช่น้ำปลาเนี่ยความสำคัญอยู่ที่ความสดของกุ้งนะครับเนี่ย ก็คือควรเลือกกุ้งสดๆเท่านั้นนะครับยิ่งใช้เป็นกุ้งทะเลหรือว่ากุ้งแชบ๊วยเนี่ยก็จะยิ่งดีนะครับ วิธีการดูกุ้งที่มันสดนะครับก็คือเนี่ยตัวใสนะครับมันเงานะครับตอนจับเนี่ยมันจะมีเมือกลื่นๆนิดนึงนะครับ แล้วก็หัวกับตัวเนี่ยยังติดกันนะครับไม่หลุดลุ่ยนะครับกดที่ตัวเนื้อกุ้งเนี่ยก็จะมีความแข็งเด้งอยู่นะครับ ก็แสดงว่าใช้ได้นะครับ จากนั้นก็ให้นำหัวกุ้งออกเลยนะครับ แล้วก็ผมก็จะแกะเปลือกนะครับ เหลือหางไว้นิดนึงนะครับแล้วก็การทำ กุ้งแช่น้ำปลานะครับ ก็ไม่ควรเลือกกุ้งที่ตัวใหญ่มากนะครับเพราะว่า เนื้อมันจะเหนียวเกินไปนะครับแต่ว่า สำหรับใครที่ชอบกุ้งเนื้อเหนียวเหนียวหนึบๆนะครับ ก็สามารถใช้กุ้งตัวใหญ่ได้ตามความชอบเลยนะครับอันนี้ซื้อมาอันนี้ยังไม่ต้องล้างนะครับ แกะก่อนได้เลย เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องมีขั้นตอนในการล้างเนื้อกุ้งอยู่แล้วนะครับ ก็หลังจากแกะเสร็จก็จะได้แบบนี้นะครับตัวหัวกุ้งเนี่ยสามารถนำไปต้มน้ำสต๊อกหรือว่าทำน้ำ แกงส้มได้นะครับก็จะทำให้ตัวน้ำแกงส้มเนี่ยมีความอร่อยหอมนะครับ จากนั้นกุ้งที่แกะเปลือกนะครับ ผมก็จะเอามา ผ่ากลางหลังนะครับ อันนี้ผมจะผ่าค่อนข้างลึกนะครับ ผ่าเปิดแบบนี้นะครับแล้วก็นำเส้นดำที่หลังกุ้งออกนะครับ อันนี้แนะนำคือให้เอาออกให้หมดนะครับ รวมถึง เส้นข้างล่างตัวกุ้งด้วยนะครับ สิ่งสำคัญ ในการทำกุ้งแช่น้ำปลานะครับก็คือ กุ้งต้องสดนะครับแล้วก็ เราต้องทำความสะอาดให้ดีนะครับเพราะว่า กุ้งแช่น้ำปลาเนี่ยเรากินดิบนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องให้ความสำคัญในเรื่องของ การทำความสะอาดตัวกุ้งนะครับแล้วก็ความสด เพราะว่าถ้าเราทำไม่ดีนะครับ มันมีความเสี่ยงนะครับทำให้เราท้องเสียได้นะครับ หรือว่าอาจจะ พบเชื้อโรคได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมจะเอากุ้งไปล้างน้ำนะครับ1รอบนะ อันนี้ก็ไม่ต้องล้างหลายรอบมากนะครับ เพราะว่าถ้าล้างหลายรอบมันจะทำให้ตัวกุ้งมันไม่หวานนะครับ จากนั้นผมจะใช้โซดาเย็นจัดนะครับ แช่กุ้งอีก1รอบนะครับ อันนี้ก็เพื่อความกรอบอร่อยของเนื้อกุ้งนะครับ แล้วก็เป็นการช่วยทำความสะอาดด้วยนี้ แช่ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งนะครับ จากนั้นเราก็มาทำน้ำกุ้งแช่น้ำปลานะครับ นี่ผมจะใส่น้ำตาลลงไปนะครับ นิดหนึ่ง จากนั้นก็ตามด้วยน้ำปลานะครับ แล้วก็คนให้ทุกอย่างละลายนะครับ สำหรับใครที่อยากได้ความนัวๆนะครับ ก็สามารถใส่ผงชูรสลงไปได้นะครับ ก็ผมจะเติม น้ำลงไปนิดนึงนะครับ เพื่อแบบเจือจางนิดนึงไม่ให้มันเค็มไปนะครับ หลังจาก กุ้งนะครับ เราแช่โซดาไว้ประมาณ1นาทีแล้วครับ เดี๋ยวนี้ผมเอาไปเทน้ำโซดาออกนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ ที่เราต้องใช้น้ำโซดาเย็นจัดด้วยเนี่ย เพราะว่าจะได้ปรับตัวความเย็นของตัวกุ้งนะครับ จากนั้นก็ให้นำน้ำปลานะครับ ที่เราผสมน้ำตาลแล้วก็น้ำเปล่าไว้นะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ นี่ผมจะแช่ตัว กุ้งไว้ก่อนนะครับ ประมาณ1ชั่วโมงนะครับ อันนี้ก็เอาไป ทิ้งไว้ในตู้เย็นนะครับ ถัดมาผมจะมาทำในส่วนของตัวน้ำจิ้มนะครับ ซึ่งมันจะเป็นน้ำจิ้มคล้ายๆน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับสำหรับกุ้งแช่น้ำปลา แต่ว่าตัวนี้เนี่ยผมจะไม่ทำเค็มมากนะครับ เพราะว่าตัวกุ้งแช่น้ำปลาของเรามีความเค็มอยู่แล้ว เริ่มจากใส่พริกขี้หนูนะครับ กระเทียมแล้วก็รากผักชีลงไปเลยนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำมะนาวนะครับ อันนี้ผมใช้น้ำมะนาวคั้นสดนะครับ ประมาณ4ลูกนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำตาลทรายนะครับ ประมาณ ครึ่งช้อนนะครับ แล้วก็น้ำปลานะครับ อีกประมาณนิดนึงนะครับ ประมาณช้อนโต๊ะหนึ่ง แล้วก็ผมจะใส่น้ำต้มสุกลงไปนะครับ ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ปั่นได้เลยนะครับ ก็จะได้น้ำจิ้มนะครับนี่เขียวๆ แซ่บๆแบบนี้นะครับ นี่ก็ให้ลองชิมรสชาติดูอีกทีนะครับ ถ้ายังไม่ถูกใจก็สามารถเติมได้นะครับ อย่าลืมเผื่อรสชาติให้เราไปกินกับตัวกุ้งแช่น้ำปลาด้วยนะครับ ก็หลังจากกุ้งแช่น้ำปลาของเราได้ที่นะครับนี่ก็ เดี๋ยวเตรียมมาจัดลงจานได้เลยนะครับ ก็เริ่มจากเดี๋ยวผมจะเอา กุ้งนะครับ ลงไปก่อนก็ได้ แม้ว่าเวลาเราเอาไปแช่น้ำปลาแล้วเนี่ย ตัวเนื้อกุ้งมันจะเปลี่ยนไปนะครับ นะจากนั้นผมก็จะเรียงด้วยมะระนะครับ อันนี้มะระก็เอาไป ซอยนะครับ บางๆนะ เอามาเรียง มะระอันนี้ก็ กิน แกล้มได้เลยนะครับ จากนั้นก็น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ หรือว่า น้ำจิ้มที่เราทำไว้นะ นี่ก็ เอามาราดเลยนะครับ ราดลงไป นิดหน่อยนะครับ ไม่ต้องเยอะ จากนั้นก็วางด้วยกระเทียมนะครับ วางลงไปเลย มีชอบมากชอบน้อยก็แล้วแต่นะครับ ตามด้วย พริกแดงนะครับ เพื่อความ สวยงาม แล้วก็เดี๋ยวผมจะ ใส่น้ำจิ้มเพิ่มไปตรง กลางนิดนึงนะครับ แล้วก็โรยตรงกลางด้วย ใบมิ้นท์หรือว่าใบสะระแหน่นะครับ ก็เสร็จแล้วครับสำหรับกุ้งแช่น้ำปลานี่เป็นไงเดี๋ยวผม ลองชิมให้ดูนะครับ เวลากินก็ตักขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เห็นไหม ตัวกุ้งมันจะแบบใสๆนะครับดูเด้งๆนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันไม่เผ็ดนะครับเดี๋ยว ใส่ น้ำจิ้มลงไปเพิ่ม แล้วก็ เวลากินก็กินพร้อมกับพริกกระเทียมนะครับ เดี๋ยวผมชิมให้ดูนะ ต้องบอกว่ามีความ แซ่บอร่อยมากๆเลยครับ นี่ก็น้ำจิ้มเปรี้ยวๆหวานๆนะครับ แล้วก็กินกับกระเทียมนะครับ ยังไงก็ลองไปทำดูนะครับกับเมนูกุ้งแช่น้ำปลานะครับ ง่ายมากๆ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับ